ติงดิงติงนะนะดิงดิงดิงติงดิงติงนะนะดิงดิงดิงติงดิงติงนะนะดิงดิงติงติงดิงโอ้ยพุ่นน่ะมาเฮ็ดยายติงดิงติงนะนะดิงติงติงติงดิงติงนะนะดิงติงติง เด็กหน่อยเขามีความสุขเด้พี่น้อง FC จากไหนคะขอบคุณนะคะ ถ้าอยู่ใกล้สิไปเล่นน้ำเต้าแฝดค่ะ อะไรล่ะลูก อ๋อมันเปื้อนไม่เป็นไรค่ะ ย่าทิพย์ลพบุรีเป็น FC ของหนูนะคะขอบคุณค่ะ ร้านแฝดน่ารักค่ะ หลงรักเต้าแฝดแล้วขอบคุณค่ะ ตัวยึดหลานแล้วเด้อแฝด <laughs> ขอบคุณค่ะ ลงน้องแฝดแล้วจ้า FC จากโคราชค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากที่สุด น้องน่ารักมากค่ะ เอ้ยเปิดได้เห็นบ่ติงลิงติงนะนะลิงลิงติงติงลิงติงนะนะลิงลิงติงเต้นให้ดูหน่อยลูก ติงลิงติงนะนะลิงลิงติงติงลิงติงนะนะอะไรลูก หมดแล้วเหรอคะโอ้นั่งนั่งค่ะนั่งนั่งเห็นไหมหมดหรือยังลูก เออเห็นไหม เห็นไหม ประตูหนีบมาให้ยายเป่าให้ให้ยายเป่าให้นะคะ พุ่งหายแล้วหนูอย่าไปปิดมันนะหนูอย่าไปปิดอีกนะลูกเดี๋ยวมันหนีบไปไหน ไปไหน มีอะไรอยู่ในนั้นตุ๊กแกอยู่ในนั้นยายกลัวเฮ้ยยายกลัวยายไม่ไปแล้วยายกลัวเนาะกลัวเนาะลูกเนาะ กลัวเนาะตุ๊กแกอยู่ในนั้นนะคะหุ่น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  ฮะ
ไปว่าสิว่า
ยังค่ะ โอ้เอานี่มาให้ยายอ๋อขอบคุณค่ะให้ยายกินเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊อบ
บ๊อบ
ป้ากินหมดแล้ว
จ้ะ ข่อยได้ละกิน
ว่าเป็นร้าน
ประตูหนีบมือ
กินซาระบายดีก็
พอดีละเนี่ยพอเรามาเทศฟาต่อไฟเขานี่ นี่เพราะว่ามันจะได้แอร์ใส่นี่ ไหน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 อะไรลูก ฮะ อะไร อะไรไหนนั้นโอ้โอ้ยายดูสิ
แต่พอเด็กก็พอดีตัวพอดี
ยายดูสิ หมด
ก็ซอยกัน
เดี๋ยวยายดูก่อนว่าอะไรอยู่ในนี้ ยายดูก่อนเอายกขาขึ้น ยกขาขึ้น
พ่อเหรอ
อึ๊บ ยายยกขาขึ้นก่อน ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ไม่ต้องถอดนะลูกไม่ต้องถอดถอดไม่ได้เดี๋ยวหนูจะเหยียบหนามเฮ้ยเดี๋ยวตีนจะเป็นแผลเฮ้ยน่ากลัวจังเฮ้ย ต้องใส่นะลูกนะต้องใส่รองเท้ามันมีหินน่ะเห็นไหมเดี๋ยวมันเหยียบหินนะ ตาไปไหนตาฝนไปไหน ตาฝนไปไหนอะพ่อ บอไปนาไปดูน้ำ ไปเลาะน้ำเดี๋ยวนะคะยายแป๊บนึง เดี๋ยวยายใส่รองเท้าให้ ไอโศไปไหนไอโศ ไอโศไปไหน กลับบ้าน
ไม่
ไปบ้านโอ้ย อ๋อไปไหนไปไหน ไปไหนมา เราได้สองคำเหรอได้พี่น้อง ไปกลับบ้านกันเถอะลูกไปหาคุณแม่แล้วคุณแม่เจอกัน คุณแม่เล่นสุรินทร์วันนี้นะคุณแม่จะกลับมานอนกับหนูนะคะ คุณพ่อด้วย เอา โนโนนะคะลงมาค่ะลงมาข้างบนมีเสือนะคะเฮ้ยลงมาเลยลูกลงมาเลยนะคะเฮ้ยลงมาลงมา ถอยหลังถอยหลังลงมาลูกถอยน่ารักอ่ะโอเคโอเคมายายช่วยฮึบจิ๊บเอ้ย โอ้ตัดกอไผ่ออกแล้ว มาคง ปะกลับขอนแก่นกันเถอะ อยู่กับยายเถ่าแล้วมือแรง ร้านตะฮักแท้พะนะ ยายวะ ยาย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 จะเบิ่งหลานยายยายยายจะเบิ่งหลานจ้าเอ๋หน่อยลูกจ้าเอ๋หน่อยไหนดูหน้าก่อนดูหน้าเต็มเต็มสิเพื่อน เพื่อน <laughs> แต่สร้างคืออย่างนี่เพื่อนเพื่อนเอ้าต่อขาเจ้าของ ไปเดินไปลูกเดินไป เดินไปฝั่งโน้นเลยฝุ่นฝุ่นเดินออกไปสอดฝุ่นเลยเร็วไปฝุ่นฝุ่นไปไปเดินไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แหม ทางนี้แหมลูกมาทางนี้มา ทางนี้เหรอค่อยๆเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเค เฮียนอันนั้นนี่แตก จะได้เฮ็ดอันนั้นไหม จะได้เอาปูนมาใส่ เพราะว่า เฮียนลาวแล้ว ไหนลงทางไหนลูก มาทางนี้มา มาลงทางนี้มา มายายจับมา ยายจับนะคะ เอาลงก่อนอึ๊บ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวน้องเพชรยืนก่อน น้องเพชรยืนก่อนเด้ออึ๊บน้องพลอยลงไปแล้วมา อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ไป ติงดิงติงนานาดิงดิงติงติงดิงติงนานาดิงดิงติงฮะ มันแกนรถมันหลาย แดงจะลุกไหม ไป กลับบ้านไปถึงบ้านค่ำพอดีเร็วๆ ว่าจะมันเอาอันนี้ไปให้ยายหน่อยอะ อยู่เคหะ ปิดบักฮุงจากหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเพิ่มเหรอ ตำฮุงเพิ่มเดี๋ยวนี้แซ่บแซ่บใส่บักกอก เอาจากหน่อยก่อน ปิดบักฮุงก่อน ว่านี่ก็ไว้แต่กินซุก นี่ ว่านี่คือสิเฮิมข่อยว่า ว่านี่ก็สิเฮิมเลยเนาะปิดกันเนาะ ตำบักฮุงเฮิมกินนะพี่น้องเลย มึงเนี่ย โอ้ยอย่างเฮียใส่ข่อย อันนี้ก็ มันอาจจะเฮิมแล้วล่ะมันจะเป็นจะโดนแล้ว เอาห้องสองไว้นี่ไปต่ำก่อนไปต่ำกรุงเทพน้ำพร้อมก่อน ได้บักขามได้ บักกอก ขาดตะปูดอง